สวัสดีค่ะ FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามพ่อยอดวอนพี่น้องเลขน้องสาวเพิ่น งวดก่อนให้559ตัดออกมาเป็น59แล้วก็ พี่น้องเอ้ยผลปรากฏออกมาเลขออก59ตรงๆพี่น้องงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดพี่น้อง เพิ่นให้ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
งวด62บ่ได้เอามาลงคลิปงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นให้559นนทิยาเขียน55 59 59สองรอบแม่น้องระดาเลยยากัน56ผลปรากฏว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องข้างบนออก665ข้างล่างออก59มาตรงๆเป็นอันว่าเข้าสองงวดซ้อนแม่นบ่พ่อใหญ่
เออสองงวดซ้อน
ของน้องสาวเพิ่นน่ะค่ะ สุดยอดอีหลี
เขียนยังเขียนหาเก่าเนาะมันก็ออกหาเก่าเลยเนาะสองเถื่อนี่
กัน ว่ากลับหัวจังได๋จังเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออ
พ่อใหญ่เอามาพ่อใหญ่ถูกบ่
ถือกัน น้ำบาจารย์พิจารณาแล้ว
จ้ะนี่เด้อพี่น้อง
50 บาท
แต่ว่าเลขอันเลขน้องสาวนี่บ่ซื้อนำเพิ่นบ่
บ่ซื้อแล้วตัดออกไหมเนาะ
โอ้แต่สิซื้อบนซื้อหลางเนาะค่ะเธอน่าถือบนถือหลางเลยเนี่ยพี่น้อง
ตัดออกกัน มาตัดเป็น91นี่ไหมเอาว่า
ที่ว่าอันโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กบน้อย
ได้ความน้อยไหม
ในปี 91 เอ๊ะ
ปี 91 ไหม ก็มาแตะพี่แล้ว
มันออกคลิปแรกเนาะ
ก็เลยไปนำมันคลิปแรกก่อนเลย
เลขเพิ่นบ่หลายเนาะน้อยแล้วงวดนี้เพิ่นสิให้อีกบ่ล่ะซื้อเอามาให้แล้วก็บ่ซื้อนี่
คิดว่าให้อยู่บ่
เพิ่นฝันแล้วบ่
โทรไปถามเลยไหม
อ๋อ
ว่าโทรไปถามเมื่อวานนี่แหละ
จ้ะ
เอา เลขเพิ่นต้องออกโทรไปถามเลย
เออต้องงวดเลย
เพื่อฟันต่องวด
เอาเพิ่นฝันแล้วบ่
บ้าน โชคดีบ่ได้บ่ได้อยู่ประมาณ50 บาทนี่แหละท่านว่า
จ้ะ
เออ
เจ้าของ
เจ้าของ
ผู้เอามานี่ ผู้เจ้าของเลขถือ50 บาท
อืม
บ่รู้ว่า FC ถือบ่
เนี่ย
เพิ่น
เลขกับโบราณแน่นอนเลข
เลขเพิ่นน้อยเลขฝันเด้บ่แม่นเลข
อืม
จ้ะ
ฝันเด้อค่ะบ่แม่นเลขสูตรคำนวณ
เลขฟัน
เพิ่นอยู่
นี่ละงวดที่สองที่ผ่านไป
พระประแดงอยู่พู้นน่ะอยู่สมุทรปราการพู้น น้องสาวพ่อยอดวอน
ว่าอยู่กรุงเทพเป็นยังไง
อันสมุทรปราการกับกรุงเทพคนละหม้องเด้ คนละจังหวัดเด้
เต้ เออแม่นอยู่ล่ะมันจังหวัด
กรุงเทพกับจังหวัดกรุงเทพเด้สมุทรปราการก็คือพระประแดงมันขึ้น
เพิ่น คือมันพระประแดงเนาะ
พระประแดงมันขึ้นจังหวัด
มันขึ้นจังหวัด
แม่น
สมุทรปราการ
สมุทรปราการมาจ้ะ
อยู่ดอกแม่นอยู่
ทางเลยไปสำโรงทางพุ่นน่ะ
ก็เลยว่าอยู่กรุงเทพเป็นยังไงมาแต่ไสกรุงเทพ
เพิ่นฝันบ่เพิ่นฝันบ่
อยู่กรุงเทพฯน่ะ
ถามว่าโชคดีบ่ ได้อยู่แน่อยู่ดอกกันว่า ประมาณ50 บาทนี่แหล้วกันว่า ถามว่า อุทิศทศถือบ่ บอกอยู่เราสิลืมเลยพุ่นแต่โดนผมว่าได้ว่า อาจจะบ่ได้ดอกกันว่า
ก็เลขเพิ่นนี่ตั้งแต่ต้องงวดเลยเนาะ
ก็ต้องงวดแม่ฟันต้องงวดนี่
ตั้งแต่ผู้นี้เอาไปแล้วก็ลืมเนาะ
มาถามนี่มัน ฝันว่าเห็นเป็นตัวเลยดิเลข559นี่
บ่เอ้ามาถามเพิ่นเพิ่นคือว่าเพิ่นฝันได้กินปิ้งไก่
เนาะ
กินปิ้งไก่บัดนี้บ่เว้าให้ฟังดิมา
บ่เว้าว่าเป็นโตโอ้เนาะ
ว่า บ่แล้วเนาะ
พูดถึงถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ถือได้เนาะพี่นี่หาเก่า
เอากระถือแล้วเนาะลอตเตอรี่ข้างล่างมันออกหาเก้าตรงๆแม่นบ่ได้กลับเด้นี่
เออ
บัดงวดนี้ฝันเป็นโตอีกบ่
บัดนี้ บ่ฝันเป็นตัวคือเก่าถามว่า ต้องงวดฝันบ่ร่ม ฝันอยู่เพิ่นนะแต่ว่าคือเก่าบ่ได้บอกเป็นตัวคือเก่าเรียนว่าฝันว่าจังได แปลว่าข่อยว่าเลขมี8ที่งวดนี้เพิ่นนะ
นั่น
บอกไหม เลขมี8จังได๋จะว่ามี8ฝันเห็นป่า ฝันเห็นป่า หลายหลายพะนะ มีป่าน้อยป่าใหญ่พะนะว่าป่าหยัง ปลาดุกปลาค่อนี่ล่ะว่านั่นว่า เห็นในสาติบ่ นั่นว่า เห็นอยู่ ในน้ำแต่ว่าน้ำบ่เป็นสาดอกที่เป็นบวกนี่แล้วว่า เห็น แต่มันหลายอีหลีมันปลาน้อยปลาซิวนั่นว่า ก็ฝันเท่านั้นล่ะบ่เป็นตัวดิงวดนี้เพิ่นว่าฝันต่องวดเพิ่นว่าเรียกว่าแล้วฝันเลย
ให้ตีเอามันบ่จ้ะป้ากับแป๊ด
ก็เลยถามว่า
เนาะตีก็ได้
เพราะว่าเว้าอยู่แล้วว่าเลขงวดนี้มี8ไหม มัก8เพิ่นต่อไปเพราะว่าเพิ่นเป็นปลา บอกที่แรกว่า ข่อยว่าเลขมี8ดิ พอลุงเพิ่นว่า ก็เลยถามว่าฝันจังไดก็ฝันคือเว้าสู่ฟังนี่แหละฝันเห็นปลาเนี่ย ก็เลยถามว่า ตัวผู้ฝันฝันตีตัวใด ไม่ข่อยก็ว่ามัน8 81นี่แล้วมันมีปลาหน่อย
กำลังสิว่าเพิ่นสิ
แต่แม่นเอาตีก็สิตี81คือกัน
ปลาหน่อยเนาะ
ปลาหน่อย
มันปลาหน่อยก็ปลาใหญ่นะตี81
เพิ่นได้บ่ในฝันเพิ่นได้ปลาบ่
แต่ว่า เห็นซื่อๆเด้ บ่ได้ไปเอาเด้
เห็นซื่อ
เห็นแล้วก็
ถ้ามันเอามือจับมันสิตี58
58
บ่ได้จับเพียงแต่ว่าไปเห็นป่า
เพิ่นตี81
ตี81ก็เลยว่า
บ่มีเลขสามตัว
แต่ว่าที่สิบ่เลข3ตัวว่ามีคันตัวต่อไปก็สิเป็น82นี่ล่ะเพราะว่ามันมีป่าสองชุดแหมปลาเซี่ยวกับปลาดุกปลาคอนี่แหม
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ปลาใหญ่
ปลาน้อยปลาใหญ่
เป็น8 82ว่าซั่นว่า
ปลาน้อยปลาใหญ่มันบ่แม่น81 89บ่คำว่าใหญ่มัน เนาะ
มันมีปลาสองตัวสองชุดว่าสิแหม
มันมีปลา
เพิ่นตี81 82
82
คนฝันเนี่ยเพิ่นตี81 82เด้อพี่น้อง
บัดนี้เพิ่นเน้นตัวใดพ่อใหญ่
ถามเนี่ยบัดนี้ <laughs> โทรศัพท์มันบ่ดีมันก็เลยได้สรุปเท่านั้นคิดแล้วมันว่า8 81ดู
เออ
ก็เลยเน้น81เลยมัน
81เนาะ
ขึ้นโทรศัพท์บ่ดี คือได้เบิดแล้ว
บ่มีเลข3ตัวนี่
บ่เลขสามตัวบ่มี
โอ้ฝันต่องวดนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
บ่เห็นคือยังอัน งวดก่อนนี่เด้ว่าน่ะงวดก่อนฝันเห็นเป็นตัวไหม
ฝันเห็นเป็นตัว
เพิ่นบ่เว้าให้ฟัง
เพิ่นบ่เว้าเนาะเพิ่นมีแต่ว่าฝันว่าได้กินปิ้งไก่559ว่าซั่น
อืม
เฮาได้กันให้56เข้าทั้งบนทั้งล่างเอาพี่น้องงวดนี้เพิ่นฝันเห็นปลาน้อยปลาใหญ่เพิ่นตี81
อืม
82นะคะ
อืม
เลขน้องสาวพ่อยอดวอนฝันต่องวด
ถ้าเขาอีกงวดเนี่ยก็เป็นสามเนาะงวดที่สามนี่
อืมตามไปเบิ่งงานบางเที่ยมันเข้าไปอีก
อืม
เพิ่นถูกประจำเด้
จ้ะ
เออ
เพิ่นเพิ่งเอามา ลงบ่แม่นสองงวดเพิ่งเอามาลงช่องเฮางวดเดียวเนี่ยงวดที่
อืม
อืม
สองแต่ว่าเพิ่นถูกประจำงวดนี้81 82ฝันต่องวดเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าเลขมี8แม่นบ่พ่อใหญ่
แล้วมีแปด
เพิ่นบอกบ่ว่านี่บนหรือล่างเน้นบนหรือเน้นล่าง
บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
เออ
บ่ได้บอกก็
แต่ว่าคันเฮาวิจัยเบิ่งว่า มันเป็นแต่เป็นอยู่ล่างเพราะว่าเห็นปลาอยู่พุ่นไหมอยู่บวกทางใต้พุ่นไหม
อืมเพิ่นก็เน้นลางไว้ไงเนาะมาเน้นลางซะ
เน้นล่างเด้อ
มันต้องเน้นล่างนี่ล่ะ
พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็นนั่นอยู่ทางใต้เนาะเพิ่นว่า
ว่าสิถามไปอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ปัดผลสิบ่งสิแล้วนี่
โทรศัพท์บ่ดี
โทรศัพท์บ่ดีขึ้นก็ให้หายเว้าขาดๆก็หาย
อยากได้เครื่องใหม่บ่
ก็เลยสรุปลงส่ำนั้น
ได้เครื่องใหม่แล้วของพ่อ
ก็เลย8 81เว้าดูนะ
อืมเพิ่นก็เลยย้ำแต่81เนาะจ้ะเนาะ
แล้วแต่ 81ก็เลยว่ามันเป็น81นี่ล่ะ ไอ้พี่หน้าเบิ่งลางเที่ยมันเป็นโชคอีกเที่ยที่สองที่สามเนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็ความฝันคือความฝันเนาะ
เลขเพิ่นบ่ฝันหลายเด้อนะ
มันบ่หลายหางพี่น้องสองหางบ่ได้สำหรับคนทุนน้อยพี่น้องเนาะ
ฝันต่องวดได้ไหมเรียกว่าแล้วฝันเลยเพิ่นว่า
เป็นเลขความฝันเด้อพี่น้อง ฝันเป็นความฝันของน้องสาวพ่อยอดวอนนะคะถ้าสิเว้าจริงๆเพิ่นก็เป็นอานะคะ งวดนี้81 82นะคะ งวดที่ผ่านมา59 56เอาให้เปรียบเทียบ
ลงคลิปไปแล้ว
59กับ56ออกทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาสำหรับงวดนี้81 82เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวเพิ่นฝันได้เป็นโต3โตแดงจึ่งครึ่งจังสิมาสัมภาษณ์อีกนะคะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเนี่ย มี59กับ56นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขน้องสาวพ่อยอดวอนนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้
อันนี้งวดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เขามีหลักฐานนะคะปล่อยตั้งแต่ต่องวดบ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่นะคะ ถ้าผู้ใดโชคดีอยากร่วมทำบุญกับน้องสาวพ่อยอดวอนค่าน้ำค่าไฟกับนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะเพิ่นจะได้มีกำลังใจฝันให้เด้อพี่น้องนะคะ
อืม แต่เป็นจังซั่นล่ะความฝันก็ได้
อยู่พุ่นเด้อยู่สมุทรปราการ ซุมื้อนี้
ถามมาเนาะลางเที่ยมันเป็นโชคเป็นลาภไปอีก
แม่น แม่นจ้ะเผื่อมีโชคมีลาภนำกันอีก
แต่คนเคยฝันคิ้วก็ฝันเข้าคือเก่าดิ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเคยถือฮอด3โตบ่แม่น
เออ
รวม
ลองเบิ่ง
เรามักซื้อแต่ว่าเราบ่ซื้อหลาย
อืม
ถูกบ่อยแต่ว่าบ่รวยเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นซื้องวดละ40
ซื้อบ่หลายเนาะ
ซื้อ 40 50 อืม
50บางคนโอ้ยถูกทุกงวดไม่รวยแล้วเหรอรวยได้ยังไงเขาไม่ได้ซื้อเยอะซื้อแค่40
<laughs>
50ซื้อเป็นสีสันบันเทิงนะคะ
ซื้อบ่หลายเนาะ
เพิ่นบ่ได้หวังรวยกับทางนี้ซื้อเป็น ซื้อพอได้
ซื้อพอได้ฟังว่านี่
ได้ฟัง
ฟังพอได้ลุ้น
พอได้ลุ้นแหม
บ่ได้ซื้อโสขายที่ขายทางมาซื้อนะคะก็บ่ได้รวยซื้อพอได้ค่ากับข้าว
ถือได้ค่าเขาก็นำบ่ถือก็บ่ได้เสียหลายเป็นซี้นะ
แม่นจ้ะ
ใกล้ๆมื้อจั่งสิมาถามอีกเพื่อเพิ่นฝันหรือถ้าเพิ่นฝันแล้วก็สิ
อืม
แล่นร้อยเลยเนาะแป้งเฮา
จ้ะ
นะครับถ้าเขาฝันเขาโทรมาบอกก็จังสิบอกดอก
ขาเป๊ะๆก็สิแล่นนำดอก <laughs> ขาเป๊ะๆก็สิแล่นนำอยู่ดอกจ้ะ
ทางบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีงานบวงสรวงวัดนั่นวัดนี้บ่ค่อยมีเด้อค่ะ
อืม
เขาวิธี ร่างทรงนู่นนี่นั่นบ่ค่อยมีนะคะ เขตกาฬสินธุ์นี่มีแต่ไปนำบ้านบ้านหาแนวทางความฝันไปบ้านนั่นบ้านนี้คุณตาสีตามีตามานะคะ ทางช่องนนทิยาจะไปแบบนี้นะคะบ่มีงานบวงสรวงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าตัวเลขกับเขาคือกันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้การติดตามให้การ ที่ชมแนวทางเนาะแป้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ที่เพิ่นเบิ่งให้ที่
มี
FC เพิ่นเบิ่งคลิปให้
บางคนเพิ่นก็ว่าโอ๊ยบ่ได้ค่าโฆษณาเลยเด้เพิ่นว่าโอ๊ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
มีโชคมีลาภทุกคนเด้อ FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านก็ได้มีโชคมีลาภ
บางคนเบิ่งบ่ข้ามโฆษณาเบิ่งทุก
ตลอดปีตลอดไป
อืม
คลิปทุกคลิปบางคนว่าดูเฉยๆไม่ได้
นะครับ
ไม่ลงทุนก็มีจ้ะ
ซื้อ ไม่ได้ซื้อชอบดู บางครั้งก็มีแต่เลขออกใหม่ๆมีแต่โทรเนาะ
แม่นๆจ้ะ
มีแต่รายการโทร
อืม
แต่ว่าก็
เพราะว่ามันบังคับความฝันกันบ่ได้เนาะบางคนเพิ่นก็ยังบ่
เออ
เพิ่
ทันฝัน
กัน
นบ่ทันได้
น่ะจ้ะ
ว่าฝัน
ฝัน
เออ
มันก็บ่ได้บอกกันเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นบ่ทันได้ฝันเฮาก็เลยมีแต่รายการโทรสัมภาษณ์อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ถ้าเพิ่นฝันแล้วเฮาก็ออกข้างนอกไปตามบ้านนั่นบ้านนี่นะคะอ้าวขอบคุณพ่อยอดวอนหลายๆเด้อค่ะที่เป็นสะพานบุญร่วมกันงวดนี้ให้
อืม แม่น
FC โชคดีแนวทางของพ่อยอดวอนเลขน้องสาวนะคะ
โช คดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ